ที่เป็นไม้ไม้เนี่ยผมชอบแล้วก็ หมู่บ้านเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลโทนน้ำตาลแล้วก็ผมจะดีไซน์แบบว่าให้มันเป็นลายไม้ เฟอร์นิเจอร์เป็นไม้อะไรประมาณนี้ครับเข้ากับสีน้ำตาล ชื่อกล้องนะครับซื้อบ้านกับ Bangkok Asset ครับหมู่บ้านคาซาแกรนราชพฤกษ์ ซื้อกับเซลล์คุณนุ่นนะครับ ชอบมากครับใกล้เคียงธรรมชาติเดิมๆเนี่ยมันมีต้นไม้อยู่รอบนะครับ ธรรมชาติมากแต่ว่าผมเอาออกไปผมจะปลูกไม้ที่ว่า ผลไม้บ้านผมอะ ทางใต้อะไรประมาณนี้ครับที่ว่ามันกินผลผลิตได้ เดี๋ยวผมก็จะปลูกครับ มีลูกแล้วก็คิดว่า ถ้าซื้อบ้านเนี่ยผมต้องการบริเวณบ้าน บริเวณบ้านแล้วก็อยากให้ลูกมีพื้นที่ได้เล่นเพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์ เออมันเล็กไม่มีพื้นที่ให้ลูกเล่นแล้วก็ผมอยากได้บ้านที่ว่ามีบริเวณบ้าน ครับผม Google ก็เจอแต่ว่าผมเลือกมาทักใน Facebook ของ Bangkok Asset นะครับแล้วก็เข้าไปดูสนใจแล้วก็ผมถามมาหลายๆเพจนะแต่ว่าวันนั้นถามคุณนุ่นปั๊บคุณนุ่นก็ตอบปุ๊บเลยดึกแล้วด้วยนะวันนั้นอ่ะ <laughs> สามสามทุ่มถึงสี่ทุ่มแล้วอ่ะ อ่าแล้วก็คุยกันนิดนึงแล้วก็คุยต่อตอนเช้า แล้วก็นัดกันมาเจอกัน เซลล์ก็แนะนำดีมากครับ อำนวยความสะดวกมากตั้งแต่วันทุกอย่างอ่ะนัดเจ้าของบ้าน นัดวันโอนวันอะไรคือว่าทุกอย่างตื่นเช้ามาเนี่ยผมปกติไม่มีเวลาว่างหรอก เช้าไปขายของทั้งวันกลับมาตกเย็นมีเวลานิดหน่อยเอง อยากมีบ้านที่ว่ามันร่มรื่น จะได้ผ่อนคลายเขาดำเนินการให้ทุกอย่างเอกสารแนะนำ อะไรทุกอย่างเลย ทุกอย่างคือว่าดีไม่มีทิฏฐิ ครับผม ดีใจแล้วก็ง่าย ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ ปกติผมคิดว่าต้องรอสามเดือนอะไรประมาณนั้นนะครับต้องรอนานแต่ว่านี่ จำไม่ได้นะครับแต่ว่าเร็วมาก เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก <laughs> แป๊บเดียวครับ ต่อเติมห้องครัวเสร็จแล้วก็ ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าให้หมดเฟอร์นิเจอร์เดิมก็มีอยู่นะครับแต่ว่าผม อยากจะซื้อใหม่แล้วก็อยากปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่น ก็เพราะว่าปกติเขามีเหล็กดัดนะเขามีเหล็กดัดมี ทุกอย่างเลยผมถอดออกหมดเลยอยากได้โปร่งๆโปร่งๆเพราะคิดว่าหมู่บ้านนี้มีรปภ เยอะมากแล้วก็ไม่กังวลเรื่อง เรื่องโจรขโมยอะไรไม่กังวลเลย คิดว่าจะติดกล้องวงจรปิดแค่นั้นแหละเหมือนบ้านคนอื่นเขา ชวนผมมาทุกวันนะพ่อไปบ้านใหม่พ่อไปบ้านใหม่ทุกตอนเย็นน่ะนี่ไงเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยประมาณหกโมงเนี่ยเราจะมาไล่นกกันทุกวัน มันจะมีนกอยู่สองตัวมานอนอยู่ข้างบนน่ะ <laughs> แล้วก็มาไล่นกทุกวัน ครับผมน้องก็อยากมามากเขาชอบเพราะว่าเขาอยู่ ที่บ้านเก่าอ่ะเขาไม่มีพื้นที่ก็อยู่แต่ในห้องมาที่นี่เขาได้ปั่นจักรยานเขาอะไรเขาเขาชอบชอบมาก
รับชมผลงานของเราแล้ว อย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ